ผมว่าที่ร้อยตรีธนกิจเลี้ยงนะครับผู้สอนโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6ครับตอนนี้ก็เราก็ได้นักกีฬากลับมาครบรวมทีม full team แล้วนะครับแบบ full team ก็แต่ก็ยังไม่ได้ฝึกซ้อมกันเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าน้องก็ไปแข่งชิงแชมป์โลก U19 ที่โครเอเชียกับเซอร์เบียนะครับก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับ น้องซันวา จุดเด่นของเราหน้าบล็อกที่ใหญ่นะครับแล้วก็ เกมรุกที่หลากหลายขึ้นนะครับทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันอาจจะ smooth แล้วก็สมดุลขึ้นนะอีกอย่างคือต้องชื่นชมเด็กๆทุกคนนะครับทำได้ดีโดยเฉพาะเกมเสิร์ฟแล้วก็บล็อกแล้วก็รวมถึงการ defense นะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับผมวันนี้ก็ทางวังจันทร์ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีการทำทีมที่ดีนะครับแล้วก็เด็กๆก็อาจจะประสบการณ์เอาสายเลือดใหม่ขึ้นมานะน้องๆอาจจะกดดันเก่งเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้เกมวันนี้มันอาจจะออกมาเกินความคาดหมายที่การเสิร์ฟของเรานะครับเราสามารถบังคับการเสิร์ฟ รูปแบบบังคับรูปแบบการเล่นของเขาได้แล้วก็สามารถที่จะชนะเขาได้วันนี้ครับในรุ่นนี้ก็คนเก่าๆก็ยังเหลืออยู่ใครเล่นปีที่แล้วยกมือ ก็มียังเหลืออยู่ก็เหลือมีซันวาที่เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็มีลิโบ2คนที่เป็นตัวหลักแล้วก็มีน้องออมจามิกรที่เป็นตัวหลักในปีที่แล้วอื่นก็ดันขึ้นมานะครับทีมเราก็ถือว่าเป็นทีมที่ครบองค์ประกอบนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กค่อนข้างดีครับผมแน่นอนครับปีนี้ต้องป้องกันแชมป์ให้ได้อีกสมัยครับเพราะว่าทางช่อง7บอกว่าถ้าได้3สมัยจะให้ถ้วยไว้ที่โรงเรียนเลย <laughs> ความหวังของเราก็คือป้องกันแชมป์ให้ได้3สมัยติดต่อกัน
วันนี้ไม่ค่อยกดดันค่ะ ก็เลยเสิร์ฟได้แบบวันที่ซ้อมไว้ รู้สึกว่าวันนี้ฟรีมากค่ะ ก็ฝั่งตรงข้ามเสิร์ฟดีแล้วก็แบบเหนียวค่ะ เราก็เลยต้องตีให้ตาย วันนี้ทุกคนเล่นดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะธันวานะคะ ก็รู้สึกว่าทุกคนช่วยกันเล่นกันดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเล่นกันเป็นทีมอาจจะมีแบบไม่เข้าจังหวะบ้างนิดนึงเพิ่งกลับมาค่ะ ก็กลับไปซ้อมด้วยกันอีกค่ะบอลตีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต้องแบบว่าให้มันเข้ากันให้ได้ค่ะแบบปรับจังหวะกับตัวเซตนิดนึงค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6ด้วยนะคะ